ว่า ฝันมีเรื่องอยากสิบอก คือ มื้ออื่นฝันสิต้องแต่งงานแล้ว
บ่แต่งบ่ได้ติ
ฝั่งพู้นเขาจัดเตรียมทุกอย่างไว้เบิดแล้ว
ถ้างั้นเราหนีไปนำกันบ่
แล้วเราสิหนีไปไส
เรารู้แล้ว เชื่อใจเราเด้อ
ก็ได้
ฝันไปเก็บเสื้อผ้าเด้อ เดี๋ยวเราเข้าไปรับ
ช่วงนี้ธุรกิจทางบ้านของเราบ่ค่อยดี พ่อเลยคิดว่าอยากให้เพียงฝันแต่งงาน ลูกแต่งงานให้พ่อได้บ่
มึงเอาค้อนกูไปใส่ มันมาลบล้างหวะ มึงถามเขาหรือยังเขาจะแต่งกับมึงบ่ มึง พิงปัน มึงมัน มึงมัน มึงอย่ามายุ่ง พิงปันพิงปันตื่นพิงปัน พิงปันยังยังเด้อ
มึงแน่ใจแล้วแม่นบ่ที่มึงสิรอลูกสาวกูเป็นสิบปีร้อยปีน่ะ
ครับ
เรื่องนี้คือเรื่องที่สืบทอดกันมานาน เช่นเดียวกันกับประเพณีผีตาโขน คำสัญญาแลกกับสิ่งที่ต้องทดแทน การมีชีวิตอยู่เพื่อสืบทอดและรอคอยเพียงฝันกลับมาเกิด ต้องเฮ็ดคู่กันไป ผีตาโขนมาจากผีที่ตามส่งพระเวสสันดรชาดก แต่มีผีอยู่นางหนึ่งแอบมักพระเวสสันดรมาโดนแล้ว แต่มันเป็นไปบ่ได้ นางจึงแอบเบิ่งพระเวสสันดรอยู่ไกลๆ นางอาจช่วยมึงได้ ลองขอนางเบิ่งดู
ผมสัญญาว่าผมสิฮักเพียงฝันจนกว่าผมสิเบิดลมหายใจ และก็สิสืบสานประเพณีผีตาโขนสืบไป
อ้ายหวา นี่คือรายรับรายจ่ายทั้งเบิดเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อเพลง
แล้วก็มีคนมาขอพ้อนำ
เขาอยู่ใดล่ะ
อยู่ทางพู้น
ฝัน
เชื่อเรื่องการกับสารมันเกิดบ่
ตื่น
ไอ้คุณไอ้คุณ
บ่ได้เรื่อง
เราไปเที่ยวถนนคนเดินนำกันบ่ เรื่องอยากไป มังคุดก็ไปนำ
อ้ายงานหลาย อ้ายบ่ได้ไปดอก
โห ไอ้คุณ โดนโดนเที่ยได้ไปเที่ยวนำกัน พ่อแม่มังคุดก็อุตส่าห์ไปนำ อ้ายไปนำกันเถาะ
เรื่อง งานอ้ายหลาย อ้ายบ่ได้ไปดอก เข้าใจอ้ายแหน่เด้อ
ก็ได้ก็ได้ แต่ผมขอไปเด้อ
ได้ได้ มีผู้ใหญ่ดูแล อ้ายให้ไป
ครับ ผมไปละ
อิหยังเหลือง โทรมาเฮ็ดหยัง
ไอ้คุณไอ้คุณซอยแด
นี่มังคุดเน้อ
เหลืองเหลือง
เหลืองเป็นอิหยัง
เหลืองเรื่องลักพาตัวไป
ฮะ ผู้ใดลักพาตัวไป ตอนนี้พ่อแม่มังคุดอยู่ไส
พ่อแม่บ่อยู่กลับไปโดนแล้วไอ้ฟ้ามา
เคเค งั้นส่งโลมาให้อ้ายเด้อ
ได้ได้ได้
อย่าฟ้าวไปไสเด้อ ได้เหลืองอยู่ไสผู้ใดเอาตัวเหลืองไป หน้าตามันเป็นจั่งใด
มันเป็นคนที่ใส่ชุดกับหน้ากาก โตมันเป็นสีดำดำ หน้าเป็นสีแดงแดง หน้าตาเป็นตาย้านคัก บ่เคยเห็นจักเที่ย ตอนที่พ่อกับแม่กลับบ้านนะ มังคุดย่างเล่นกับเหลือง อยู่ซื่อซื่อมันก็มาเอาตัวเหลืองไป ตอนนั้นมันเร็วคัก อ้ายเว้าหยังก็บ่ถูกเลย
มันไปทางใด
มันไปทางพู้นนะ
เอ้ยเห็นน้องข้อยบ่ อ้ายเห็นน้องข้อยบ่ เอื้อยเห็นน้องข้อยบ่
มึงหาน้องมึงอยู่แม่นบ่
มึงฮู้ได้ไส
กะกูนี่เดะเป็นคนลักพาโตน้องมึงไป มึงอย่าหาไปเลย มึงหาไปมึงก็บ่เห็นหรอก
มึงอยู่ไส ฮะ มึงอยู่ไส
ไอ้คุณ ไอ้คุณ ซอยแหน่ไอ้คุณ
มีหยังไอ้คุณ ไผโทรมา เกิดหยังขึ้น ได้ยินมังคุดบ่เนี่ย
มึงเอาน้องกูไปไว้ไส เรื่อง เรื่องเป็นเรื่องได้จากไส
ผมแค่เสียใจ ตั้งแต่พ่อแม่จากเราไป อ้ายก็เป็นคนละคน จากที่เล่นนำกัน กินข้าวนำกัน พาผมไปเที่ยว นอนนำกัน กลับกลายว่าอ้ายเฮ็ดแต่งาน แม้สิเว้านำน้องก็บ่มีสักคำ <laughs> จากที่ผมเสียใจมาพอแล้ว กับพ่อแม่ที่จากเราไป แต่ผมเสียใจหลายกว่าเก่า ที่เหมือนเสียอ้ายไปอีกคน ตอนที่อ้ายยังอยู่นำผม
เรื่อง อ้ายขอโทษ อ้ายก็อยากหาเงินให้เรืองได้เรียนต่อสูงสูง ได้กินของแซ่บแซ่บ ได้มีของแบบคนอื่นเขา เพื่อจะให้สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตอ้ายมีความสุข แต่อ้ายกลับลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของอ้ายไปซะเอง อ้ายขอโทษ ไว้หลังจากนี้อ้ายจะปรับตัวใหม่นะ
มันบ่ทันแล้วอ้าย ผมบ่ไหวแล้ว ผมรักอ้ายเด้อ
เรื่อ
หลายปีต่อมา หลังจากที่เรืองเสียไป อ้ายขุนก็อาการหนัก เสียสติ แล้วได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย หล้าว่าเรื่องนี้มันผิดที่หล้าที่ช่วยเรืองสร้างเรื่องว่าเจ้าของถูกลักพาตัวไป มังคุดอยู่ที่นี่บ่ได้แล้ว แล้วขอสาบานว่าสิฮักเรืองผู้เดียวตลอดไป
กลุ่มเราแม่งดวงดีจัดอะเพื่อน ได้อยู่มอบ้าน บ่คือกลุ่มบักอ้อยได้ไปนั่งเชียงคานพู้น
มันเป็นงานหยังนะ กูหลับกูบ่ได้ฟัง
มันเป็นงานถ่ายภาพยังบ่รู้อะ
โอ้ย กูขี้คร้าน บ่ไปบ่ได้ติ
เอาเถอะ อยู่มอมอบ้านเว้ย ได้ตั้งยี่สิบคะแนนพู้น
แล้วมึงอิไปที่ใด
เออ เดี๋ยวกูจัดการเองเรื่องนี้
มึงแน่ใจเดะว่าสิหือได้
เออ เชื่อกูเหอะ
ไปก็ไปวะ เชี่ย
โต้งกับมีนกลุ่มเต็มยัง เราอยู่นำได้บ่
เอ้า มังคุด โตบ่ได้อยู่กับกลุ่มส้มแป้งน้ำแล้วนึ
คือกลุ่มนั้นมันได้ไปไกล มันไปบ่ได้ เห็นว่าโต้งกับมีนได้ไปใกล้บ้าน ขอไปนำได้บ่
ได้ได้ พอมีนี่ฮับมังคุด เห็นว่าอยู่บ้านใกล้กันบ่แม่นติ มานำกันเลย
เอ้า โต้งคือรู้ว่าเราอยู่บ้านใกล้กับมีน
เออ เออ มันเคยมาบ้านเราอะ แล้วเราก็บอกอะ
เออ แม่นแม่นแม่น
โอเคโอเค งั้นเราไปแล้วเด้อ
เออ บ๊ายบาย
เนี่ยเหมือนกูฝันเลยอ่ะ กูได้ไปเที่ยวกับเขา
โอกาสมันมาฮอดแล้วเพื่อน มึงจะเข้าไปจีบเขาแบบจริงๆจังๆจักเทื่อเด้อ มึงเฮ็ดโตปานเด็กน้อยเขินขี้อายอยู่ได้อะ
แต่กูแม่งก็บ่กล้าจักเที่ย พรุ่งนี้ล่ะกูสิจีบมันคงจริงละ
เอ้ยเดี๋ยวกูซอยอีกแฮงนึงเว้ย
สู้เว้ย เย้
พอไปส่งบ้านมึงอะ
ควยเอ้ยกูให้เอาสถานที่โรแมนติกไง
นี่ละสถานที่เด็ดที่สุดแล้วเพื่อน ได้ทั้งบุญได้ทั้งความรัก
เอ้า ไปเลยบ่
โอเค
มึงมึงกูโยนใส่ปากมัน ให้มันอ้าปากไปก่อน อ้าปาก
โอกาสนี้ล่ะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย กูแม่งบ่กล้า
เป็นหยังคือบ่สารภาพรักกับเขาจักเทื่อวะ
กูพยายามแล้ว กูบ่กล้า กูมองเขาปากกูก็บ่กล้าเว้า
สิเอาจั่งใดต่อนี่
กูว่ากูบ่บอกดีกว่า อยู่แบบนี้ก็มีความสุขละ
ก็แล้วแต่ ปะ
เอาเว้ย บ่ลองบ่รู้
มังคุดมังคุด
ว่าว่า
เฮามีหยังสิบอกนะ
อิหยังอะ
คือ คือว่า
หาไปเข้าห้องน้ำกันเด้อ
โอเคโอเค
เป็นหยังเพื่อน บ่เป็นหยังเว้ย มึงเต็มที่ที่สุดแล้ว โอ้ย อย่าเศร้า เดี๋ยวกูเลี้ยงไก่ทอดไอ้แมวดอก เฮ้ย หน้ากากวะ เดี๋ยวกูใส่ให้เบิ่ง
อิหยังของมึง มึงสิแกล้งกูติ กูบ่ย้านมึงหรอก โอ้ย
มีหยังพากันมาเฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังกันอยู่วะ
เหี้ย
เฮ้ย
มึงอย่าเข้ามาบักสัตว์
หยัง
ก็มึงพยายามไปฆ่ากู ไป
กูไปฆ่ามึงยามใด พวกมึงแม่งสองคนทิ่มกูไว้ป่าห้วยลาด พวกมึงสองคนมาสวีทกันติ
ฮะหมายความว่าจั่งใดกูกับมังคุดมากันสองคน มาทิ้งมึงไว้ข้างล่างเนี่ย
เออ แม่งอีกอย่างหนึ่งนะ กูแม่งบ่เคยไปฆ่าผู้ใด กูแม่งอ่อนกำลังยี่ตาย
แล้วถ้าบ่แม่นมึงแล้วผู้ใดมานำเฮาอะ
กูก็บ่รู้กับมันแล้ว
มึงเว้ย
เอ้าไปได้วะ
รอกูนำ
เรื่องที่เกิดขึ้นในมื้อนั้น ขอให้มันบ่เกิดขึ้นอีก และขอให้บุญส่วนกุศลให้ผีตนนั้นไปผุดไปเกิด สาธุ
อีมังคุดผู้สาวไปได้
ผู้สาวพองตีนี่มึงไปเข้าห้องน้ำ
เขินนะ
ผมคอไปเข้าห้องน้ำแล้ว
รอนำนี้
มึงว่าบักอันนี้บ้าบ่
กูว่านะ บ้าวะ
ทำบุญหน่อยเว้ย มึงว่าโถแก้วนั้นหัวคนจริงบ่วะ
บ่รู้ว่ะแต่กูเห็นอิหยังข้างหลังมันเดะ
เหี้ย
อ๋อ รอกูแน่จ้า
ซีน F take สอง action
เฮ้ยพี่ของน้องจังเลย
พอแล้วอันนั้น
อีโตนเด้เนาะ
มึงขยับหัวให้กู ถ่ายถ่ายภาพปิดกองตอนนี้พอดี ปิดกองกูจะยิงตัวตาย
ปิดกล้องเย้
ปิดกล้อง อี พี สองเย้ ปิดกล้อง อี พี สามเย้